ครับสวัสดีครับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบมวยไทย7สีชอบก่อนชก ในรายการมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 ที่จะถึงนี้ คู่แรกนี้เป็นมวยรอบปูนเสือ รอบสายซีเป็นการพบกันระหว่างเจ้าศิษย์รักปอไผ่แดงจะพบกับนิวปกรณ์สโชคมีชัย 112 ปอนด์มวยคู่นี้ชอบไปที่เจ้านิวปกรณ์สโชคมีชัยดูว่า หลักเหลี่ยมจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายเหลี่ยมเชิงดีกว่าน่าจะชนะเจ้าศิษย์รักปอไผ่แดงที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อยหนักแรงอาวุธครบเครื่องแต่ออกลูกมั่วไปหน่อยปลายๆนี้มียุบมีย่นจึงให้เจ้านิวปกรณ์สโชคมีชัยนี้น่าจะเอาชนะ เข้ารอบได้ คู่ที่สองนี้ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเป็กปตท.ทองทวีจะพบกับยอดนาทีพดุงมวยไทย ยิม เป็นมวยรอบปูนเสือสายซี ใครชนะไปพบกับผู้ชนะของคู่แรก เจ้าเป๊กปตท.ทองทวีนี้เป็นมวยเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งลูกบูลูกสู้นี่ดีเดินปั้มตีล็อกรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่งส่วนเจ้ายอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องจังหวะเตะต่อยอาวุธหลากหลายเหลี่ยมเชิงดี มวยคู่นี้ ผมยังชอบไปที่เจ้าเป๊กปตท.ทองทวีนี้ดูว่าลูกเข่านี้จัดกว่าน่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีชนะได้ในยกปลายๆ คู่ที่3รองคู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้ายอดมงคล เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มจะพบกับมังกรบูมเด็กเซียนคู่นี้ชกกัน118ปอนด์ มวยคู่นี้ผมยังออกรองไปที่เจ้ามังกรบูมเด็กเซียนนี้ดูว่าเป็นมวย จังหวะเตะต่อยหนักแรงอาวุธหลากหลายอาวุธครบเครื่อง ลูกดักลูกแรงน่าจะชนะเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง จังหวะเตะต่อย เขาปั้มตีแต่รู้ว่าเป็นมวยที่โดนหนักๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ปลายๆนี้มียุบมีย่นจึงให้ รองไปที่เจ้ามังกรบูมเด็กเซียนนี้น่าจะพลิกเอาชนะ ในยกปลายๆได้ คู่ที่4คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าก้องภพยาสีฟันสมุนไพรสายโยกจะพบกับเมฆพลันชัย คู่นี้ชกกันในพิกัด125ปอนด์ มวยคู่นี้เจ้าก้องภพยาสีฟันสมุนไพรสายโยกนี้เป็นมวย มีหมัดมีศอกเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่ง อาวุธที่ถนัดของเขาก็คือลูกเข่าเดินปั้มตี ส่วนเจ้าเมฆพลันชัยนี้เป็นมวยจังหวะเตะต่อย ดักเตะดักต่อยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีคอยเก็บคอยกันคอยโต้ออกแข้ง มีหมัดมีศอกคอยเสริมแต่ดูว่าเป็นมวยที่หยุดไปนานและโดนหนักๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ คู่นี้จึงชอบไปที่เจ้าก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยก หรือเจ้าก้องภพวอสุขสันต์นี้น่าจะใช้ลูก ศอก ดีไม่ดีอาจจะ กินเต็มชนะน็อกได้ แต่ถ้าไม่นับไม่น็อกนี้ไปๆก็มีลุ้นลูกเข่าปั้มตีน่าจะเอาชนะเจ้าเมฆพลันชัย ที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีเพราะชกช่อง7สีนี้ดูว่าน่าเสือจะดีใจดูว่าคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้ากองภพ วอสุขสันต์นี้น่าจะเอาชนะได้ มวยชอบ 80% ชอบไปที่เจ้าเป็กปตททองทวีคู่ที่ 2 และมวยชอบ 90% ชอบไปที่เจ้านิวปกรณ์สโชคมีชัยคู่ที่ 1